สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขุน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พี่น้องมาขุดจิโปม
วันนี้มา คนอีโปมเขาป่าเขาดง ทั้งคนอีโปมทั้งเลาะเฮ็ดละจ้าพี่น้อง
ทำหาหลายกับเมื่อยเฮ็ดปวก บ่เห็น
เมื่อวานไปเลาะไปเลาะ พอพอบ่เห็นได้กระตาเป่ามาเหือน
เฮ็ดปวกนี่คนสิมัน ไปขี่กับพ่อเฮ็ดครับ คนบ่มัน ไปหาเห็ดก็ไปพ้อขี้ มื้อนี้ก็ มาขุดจิโปม สิมานมันเห็นเองดอกครับ คือมื้อนั้นรอข้างทางยังหมานเห็ดปวกไฟ <laughs> ลงมื้อนี้ตาเพ็งกญาติสิได้หลายปานใด
หาไปผอหมูใหญ่เด้ ตัวผู้ตัวใหญ่คักพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ คนคนอีปุ่มก็หลายเนาะ เขามามีแต่คนคนอีโปมเลย
คนมันบ่มีแม่นบ่
คนคนมันก็มี
บ่ตัวที่มีคนคนขี้โปม
คนคนมันกับคนมันเนาะ หูแน่ก็ตื่นหูแน่ก็ลึก หวนตันจุลู สิเลิกสิตื่น หืม โอ้โห อุ๊ย
สามเคีย
ไอ้เพิ่นอยู่ในทางจังสีเพิ่นตื่นอยู่ นี่จะแม่นตัวแท้ ไม่ลึกเลย มันดุดไปลึกแน่เนาะ นั่นถึงแล้ว อ้วนอ้วน มีคนคนอีโปมหลายคักเนาะ โอ้ เจอแล้ว อืม ตื่นๆจังสีเพิ่นก็ได้เลี้ยวได้พี่น้อง อืม ตุ้งดีสนดีคัก บ่ยาวปานใดเด้อคลิปพี่น้อง เราได้กลซอยกันเนาะ ปาดป้อนแยกนี่กล้วยหลายแท้ตะเปี
ใหม่
ไม่หลายคักเลย อือฮึ มวนบ่หิวฮอดข้าว หลายแห้งเลย ชิดซิบเลย โอ้เต้นออก ไปไป บ่ท่านหอด เห็นหูเต้นออกล่ะ อุ้ย ดีดเร็วแท้ กำลังเคลียร์หาหูเต้นออกเสย โอ้ยหนึ่งมากงาม ใช่ไหม หรือว่าจะออก ลงให้เลิกเลย ไหน ไหนตัวคน อืม ตัวสนดีแท้ อืม
นี่หูสองคนอยู่นี่ สุด
โอ้อัน โอ้โห เอ้ยเอ้ย รุดกายกันผลลิ่น โอ้ยออกเบอร์เลอเลย ถึงแล้ว อีหยังวะ
จิโป่ม
ไปเลย มือกล้องกับบ่ท่าน ถึงจ่อย
เต็มตัวเลย
ไว้ในดินทรายอย่างงามเลย นั่น คนง่ายคักแบบนี้
โอ้ยขวยบอกอย่างไงอยู่ตื่นๆเอง ขวยอย่างใหญ่ อยู่ตื้นๆ สรุปผลงานยอดได้ยอดมันของเฮามื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเข้าป่าขุดจิโป่ม นำเห็ด
เลาะหาเห็ดก็บ่พอเนาะ
นำหาเห็ดไรกับเมื่อย ขุดจิโป่มไปขายพอได้ค่าน้ำมันรถ แล่นมือใหม่ ตัวละบาท เฉพาะแถวบ้าน เอฟ ซี รอบบ้านครับตัวละบาท ไม่ได้ส่ง
ตัวละบาทก็บ่คู่กันเนาะ
มันมีแต่แห้งสิขุดขี้โปมขาย นี่ครับหมานอยู่ครับนี่ เกือบสามร้อยตัวคนละ
มีหลายอยู่เด้อ
โอ้ถังสีใหญ่เบิ่งสิล่ะ พุ่น สามร้อยกว่าอยู่ครับ
ได้หลายแห้งเนาะมื้อนี้
แม่นขนาดห้อยเข้าเจ้าขุด หลังจากคน หลังจากคนเศร้าคนก็โกยคุ้ยไหมครับ อุ้ย คุณ
เอาใหม่ออกอีกก่อน
เอเล่เล่นไม่ออก ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจแต่เพียงกระหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ถือว่าหมานมีแต่ตัวงามๆเลยครับ ตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆเฮ็ดบ้านเฮาก็บ่ออก ออกก็ห่างๆรอหาก็บ่พอสิได้คลิปพี่น้องมาเข้าป่าหาขุดจิโป่ม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
กลับบ้านละค่ะ
วันนี้ก็ พี่กันเรากับเขาปลาดงใหญ่คือเก่าแล้วครับ ดงบ้านผือ
จังมีคุยปุ่มหลาย
ผือใหญ่รัตนะ สุรินทร์ครับ ดงผือหน่อยก็หลายครับผือหน่อยตัวใหญ่ตัวงามคือกัน ทั้งพูนเพิ่นขุดมาแต่โดนล่ะทั้งผือหน่อยทำเลกันใหญ่คือกันครับ